กลายเป็นอีกหนึ่งคู่รักดาราที่หลานคนต่างพากันจับตาความสัมพันธ์ไม่ใช่น้อย ระหว่างนักแสดงสาวสวย พลอย เฌอมาลย์ และแรปเปอร์หนุ่มแดนใต้ โต้งทูพี ทูพี ที่ไม่ว่าจะขยับทำอะไรด้วยกัน แฟนๆกันติดตามความหวานแต่ล่าสุดเกิดสัญญาณแปลกๆจนหลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองคน วันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาเพิ่งจะเป็นวันคล้ายวันเกิดต้อนรับเข้าสู่ปีที่ สี่สิบเอ็ด ในชีวิตไปได้ไม่ทันข้ามคืน สาวพลอยก็ปรากฏโพสต์แปลกๆผ่านสตอรี่ไอจีระบุข้อความว่าเพิ่งรู้ว่าตั้งแต่เกิดมาพลอยไม่มีสิทธิง่วง ลักษณะข้อความคล้ายกับการตัดพ้อ ทั้งนี้ยังตามด้วยสตอรี่ไอจีระบุว่าพลอยเท่ากับทำอะไรก็ผิดแต่ผ่านไปได้ไม่ทันไรสตอรี่ไอจีดังกล่าวก็ถูกลบหายไปเช่นเดียวกับโพสต์การอวยพรวันเกิดจากโต้งทูพีหนุ่มแรปเปอร์คนสนิท กระทั่งเมื่อช่วงเย็นของวันที่วันที่ สิบหก กันยายนสาวพลอยได้ออกมาโพสต์สตอรี่คู่กับหนุ่มทูพีอีกครั้งซึ่งน่าจะเป็นการตอกน้ำคอตอบว่าความสัมพันธ์ยังหวานอยู่เช่นเดิมส่วนข้อความคล้ายตัดพ้อก่อนหน้าจะเกิดจากอะไรนั้นเชื่อว่าแฟนๆที่เห็นคงจะเข้าไปให้กำลังใจไม่ใช่น้อย